สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์มาอัปเดตนะคะ โคกหนองนาของลูกศิษย์ค่ะ ของสกลค่ะ ก็มาดูว่าช่วงหน้าฝนนะคะว่า พืชที่เขาปลูกไว้งามขนาดไหนค่ะ ตอนนี้นะคะ กล้วยงามมากแล้วก็ ออกหวีออกเครือเยอะมากนะคะ นี่ ยางนาค่ะ2 ปีแล้ว ค่ะ นี่ยางนา2 ปีแล้วค่ะ ดูเถอะค่ะ2 ปีอะสูงท่วมหัวกี่เมตรนะคะใน1 2 3เกือบ4 เมตรแล้วนี่นะคะ อุดมสมบูรณ์มากนะคะนี่ที่ว่าเป็นการปลูกต้นไม้นะคะ ในแนว ที่ให้แย่งกันเพื่อที่จะแข่งขันกันโตค่ะของน้องนี่ ไม่ใช่อันนั้น ต้น
สมมง
ชมวงส้มโมงหรือก็นี่ตัวนี้เป็นอะไรนะ
คก
มะฮอกกานี
อืม
เขาไปปลูกเอาเขาไปซื้อมาต้นละ50 บาท ดีก็ได้1 ปีแล้วดูสวย สูงมากแล้วดู เขาจะไม่มีกิ่งอะไรมากนี่คือ ไผ่ซางหม่นค่ะ ตอนนี้น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์มาก มาดูฝั่งนี้กันค่ะ โอ้นี่คือค่ะนี่2 ปีบางต้นก็สูงมากเลย มีทุกอย่างเลย ยังมีพริกอยู่เหมือนเดิมค่ะยิ่งแต่โต นะคะ
นี่มะละกอ
มาดูความงอกงามผลไม้เยอะแยะเลย ผลไม้ก็คือกล้วยค่ะ ก็มาดู การปลูกนะคะ ความงอกงามนะคะของต้นไม้นะคะเห็นไหมคะปลูกกันห่างกันเราก็กลัวว่าจะไม่โตนะ ระหว่าง ยางนากับ พยุงนะคะมะฮอกกานีห่างกันแค่ศอกแค่นั้นเองนะนี่เห็นไหมคะโตเขาแย่งกันโตนะคะนี่ก็เป็นวิธีการนะคะที่ ปลูกไม้นะคะ ในโคกหนองนานะคะที่ใครไม่ค่อยได้มารู้จักก็ไม่ได้เห็นนะคะก็ มาอัปเดตให้ ทุกท่านได้ดูค่ะว่าการทำโคกหนองนาการปลูก ไม้อะไรนะคะ ปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่างนะคะนี่สะสม ผสมผสานกันนะคะก็ได้ผลตอนนี้ สกลก็ตอนนี้ขายกล้วยไม่หวาดไม่ไหวค่ะจะตั้งขายอยู่ที่ หน้าบ้าน ทำร้านเล็กๆเพิงเล็กๆไว้ขายเองด้วยแล้วก็ มีแม่ค้าที่ ขายกล้วยก็มารับนะคะตอนนี้ก็มีรายได้เข้าบ้านเยอะแยะเลยค่ะ นะคะนี่ก็คือตัวอย่างนะคะที่อยากให้หลายท่านยังลังเลนะคะในการปลูกต้นไม้ในสวนในการทำโคกหนองนาก็อยากให้ ทำเป็นแบบอย่าง อยากให้เห็นตัวอย่างค่ะแล้วไปทำตามนะคะ ว่าได้ผลดีมากๆตอนนั้นก็เป็นทั้งนาทั้งสระพร้อมปลาค่ะเลี้ยงแบบธรรมชาติ นะคะของกินไม่อดเลยค่ะนี่ นี่ค่ะมาดูความขยันนะคะเพราะ ทั้งพริกทั้งโหระพา ฝั่งนี้ก็เป็นโหระพาเป็นพริกค่ะเป็นกะเพราค่ะนี่ กะเพรา นี่เป็นพริกค่ะ นี่ค่ะ นี่มาดูเจ้าของตัวน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะคะ เจ้าของสวนเจ้าของโคกหนองนา เซ้งประโคนนะ ชื่อโคกหนองนาอะไรเนาะนี่
ยังไม่ตั้งเลยครับ
น้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรเอ่ย
น้องปิ่นค่ะ
ปิ่นโคกหนองนามั้งนี่ ตัวน้อยนี่ค่ะนี่ มีความสุขมากเลยหนูมีชิงช้า ระวังตุ้ม หายเลย นี่ต้องถาม แม่บ้านว่าตอนนี้ รายได้จากโคกหนองนาเป็นไงคะ ดีไหม
ก็โอเค
โอเค ตอนนี้ได้ขายอะไรบ้างคะ
ก็มีขายกล้วยขายพริกค่ะ
กล้วยกับพริกพริกช่วงนี้ไม่ใช่แพงหรือ
ก็แพงค่ะ
กิโลเท่าไหร่สอง
กิโลละ90หรือเปล่าคะตามท้องตลาด
โอ้กิโล90 บาท กล้วยละคะ
กล้วยก็ หนูก็ขายเป็นหวีหวีละ20 25 ขายไม่แพง
อ๋อ 20 25 แล้วมีใครมารับ
ก็มีแบบว่าแม่ค้าขายไอ้ปิ้งกล้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สั่งแต่ก็ไม่ค่อยมีให้เขาขายเองหน้าร้าน
ค่ะ มา โอ้ดู ขายเองดีกว่าใช่ไหมนี่ค่ะนี่รายได้เยอะแยะแล้วก็เห็นดูกล้วยออกเยอะเลยใช่ไหมคะ กล้วยช่วงนี้ เป็นนี่ค่ะนี่ก็ ที่บ้านก็ไม่หวานไม่ไหวไอ ขนาดนี้แล้วมันเยอะมาก คือเราก็อยู่กันสองคนส่วนใหญ่ไม่ได้ขายกิน ค่ะนี่แล้วขายก็โอเคนะคะนี่ค่ะนี่โคกหนองนาเดี๋ยวขอ ตัวนี้สร้างมนใช่ไหมนี่
สร้างมนครับรุ่นเดียวกันเลยครับ
นี่รุ่นเดียวกันแต่ตัวนี้ สวยมาก
อยู่ใกล้คน
มันน่าจะอยู่ใกล้
อ๋ออยู่ใกล้คนหรือว่าอยู่ใกล้น้ำ
ปุ๋ยด้วย
อยู่ใกล้คน
เนาะ
ส่วนมากก็ปลูกใกล้น้ำหมดเลยครับ
ใช่ใกล้น้ำหมดเลยกอนู้นก็ใกล้น้ำแต่กอนี้ใกล้คนเห็นไหมคะแสดงว่าเขาได้ฟังเพลงหรือเขาได้ยินเสียงเจ้าของ
จอง
แล้วก็โตเอาโตเอา
ได้เศษอาหารด้วย
ก็ ตอนแล้ว
โอ้ได้เศษอาหารตอนใช่ไหมคะนี่มีขายไหมครูจะซื้อ
ก็ กำลังเริ่มลองดูครับแต่ว่ายัง
กำลังเริ่มต่อ
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าจะ
เขาตอนกันอย่างนี้เหรอ
ตอนอย่างนี้ก็ได้
ก็ประมาณเนี้ยครับ
อ๋องั้น ครูจองสัก10นะ
ครับ
ได้เยอะก็เดี๋ยว
ถ้าสำเร็จนะครับ
ถ้าสำเร็จใช่ไหมอ๋อแล้วเขาที่ซื้อมานี่เขาตอนอย่างนี้เหรอ
ประมาณนี้เลยครับ
เขาก็จะลงดินตอนอย่างนี้แล้วเขาก็จะลงดิน
อ๋อเหรอ โอเคงั้นครูจองเลย
นี่ก็
นี่ค่ะมาดูวิธี
1เดือน
นี่ตัวกิ่งที่เล็กๆเนี่ยคือกิ่งเดิมที่เอามาปลูกค่ะนี่ไอตัวเล็กๆนะคะนี่ เนี่ยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ครับ
นี่เลยนะคะ
ครับ
แต่พอนี้โตขึ้นนี่ออกหนอ
จังมนเวีย
นะคะ
ขยาย
นี่ตอนนี้เขากำลังตอนค่ะครูทัศน์จะจองแล้วค่ะ
ออกมาเรื่อยๆเนาะมันมาอยู่ในกอเยอะ
ครับ
เอาไว้ไปปลูก
แต่ชื่อก็
ตามแนว
สมกับที่เขาเรียกซางหม่นแหละมัน
มันเขาสมุนแล้วก็ลำเขาสวยด้วยเนาะ
เหมือนคนมาสางให้ครับ
แล้วมันตันใช่ไหม
เรามันยังไม่มี เลย
นี่ก็ปลูกนานใช่ไหม
มาปัก
นี่ผัก กระแยงหรือผักอีออมค่ะนี่
ก็ได้เก็บกินเรื่อยๆมันก็
นึกไม่ว่านึกว่าจะมีแถวนาว่าจะมาหาเอากับแถวนาแล้วก็เอาไปปลูกที่นา
อ๋อ เห็นเนี่ยที่ตัด ที่เขาตัดอยู่นะครับก็ถอนไปเยอะอยู่
เหรอมีใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปเอา
มีครับนะ ทีมงานสองคนนั่นแหละครับ
เออเหรอตรงนั้นแหละใช่ไหมตรงที่เขานั่งเหรอ เดี๋ยวให้หมอสวงลงดู
อันนี้ก็เอาได้นะผมก็เพาะเล่นดูเนี่ยมันก็ครับ
อ้าวเหรอ โอ้ค่ะ ขอบคุณมากเดี๋ยวจะไปอันนั้นด้วยไปถอนเอาตัวธรรมชาติด้วย
เนี่ย
เอาถุงใส่
ค่ะขอบคุณมากนี่
เอาถุง
ได้แล้วค่ะนาง
อันนี้
ค่ะนี่มาดูรายได้ที่บอกว่าขายพริกนะคะตอนนี้กิโล90 บาท ไม่ใช่จะ
นี่หอยนี่
นี่นะคะนี่
นี่หอยอะไรนี่
นี่แหละค่ะหอย
กิโล90 บาทตอนนี้แพง
ตัวกินเลย
ตัวกินพริก
ค่ะ
ตัวกินเลยค่ะ
อันนี้คนกินไหม
นะคะเห็นไหมคะปลูก
ไม่ค่ะ
ทุกอย่างที่อยู่ในที่ตรงนี้ก็ออกทุกอย่างนะคะไม่ใช่ว่าเขา ไม่ออกผลนะคะผลเขาออกเยอะแยะเลย
มันจะเข้าไม่ได้มันมีรูเล็กๆมันจะเข้าได้
ฝรั่งก็ตอนกิ่ง ดูมะละกอ <laughs> มะละกอที่ พันสูง
อันนี้จะเดินด้วยนะ
นี่ค่ะนี่
อันนี้ก็เด็ดแบบว่าเอาไปตำขายเรื่อย
น่ะอ๋อมะละกอใช่ไหม
ๆค่ะ
โอ้ดูตำมะละกอด้วยโอ้ ตำส้มตำขายด้วยค่ะนี่ โอ้สุดยอด
นี่เฮียทัดได้สองต้นแล้วนี่
สุดยอดมากนี่ได้ทุกอย่างเห็นไหมคะขายทุกอย่างเอาผลผลิตตัวเองไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย สุดยอดสุดยอดนี่ค่ะก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้เห็นนะคะถึงผลผลิตโคกหนองนานะคะที่ บ้านตะเมียงของเรานะคะ มีหลายคนยังไม่รู้จักว่ามีโคกหนองนาอยู่แถวนี้ โอ้นู่นกล้วยค่ะสองเครือ เจ้าของหวงไว้ขายเองดีกว่า <laughs> สุดยอดขายเองก็ไม่หวานไม่ไหวขายไม่พอขายค่ะ นี
ไม่ทั่นมันแก่ไม่ทันค่ะ
อ๋อแก่ไม่ทันขายนี่ใช่ นี่เห็นไหมคะโอ้ดูต้นนี่ตัด นี่ นู่น ลูกใหญ่ด้วยค่ะ
แต่มันเริ่มแบบว่าเหลือง
อืม
ตอนเข้าพรรษา
นี่มีใครมาด้วย <laughs> มีใครมาด้วยคะเจ้าของสวนหลังนี่เนี่ย
เจ้าของสวน
นี่ อันนี้นี่เจ้าของสวนค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อน้องอะไรนี่ เนี่ย
วันเงินค่ะ
อะไรนะคะ
วันเงิน
โอ้ยวันเงิน
วันทองเหรอ
อ๋อวันทองอุ้ย
วันทองอันนี้วันเงิน
ไหนไหนวันเงินโอ
มีวันเงิน้วันทอง
นี่ค่ะวันเงิน <laughs> ชื่อวันเงิน ตอนนั้นวันทองพอจะรับเงินรับทองกันเลยเนาะ วันนี้ก็เงินวันนี้ก็ทองโอ้ แล้วน้องปีน เจ้าของสวนปิ่นโคกหนองนา <laughs> ปิ่นเพชรปิ่นทองโคกหนองนา นี่ค่ะ แล้วไก่หายหรือยัง
ไก่ยังอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้สงสัยเป็น
เออนี่ค่ะจะ
มาจากไหน
วันทองพาวันทองคงไม่สองใจนะคะ
ไม่ใช่
วันทองพาชมสวนเลยคะ โอ้ดูกล้วยค่ะดูกล้วยดูกล้วยดูกล้วย นี่ ได้ผลผลิตดีมากเลย มีแต่กล้วยน้ำว้าทั้งนั้นเลยนะคะ นับได้ไม่ใช่จะเป็นร้อยหวีเหรอคะไอ้ร้อยเครือเหรอคะนี่ ร้อยเครือก็ตีอะ เครือละ10เป็นพันแล้วค่ะ เป็นพันก็ หวีละ20 25โอ้ 25,000 30,000นี่เห็นไหมคะ ผลผลิตการปลูกกล้วยไม่ต้องไปดูแลอะไรมากโอ้ <laughs> ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะ ยังเป็นพี่เลี้ยงให้กับ ต้นไม้ต้นอื่นๆนะคะแล้วยังให้ผลผลิตทั้งต้นทั้งใบทั้ง หัวปลีทั้งอันนั้นด้วย ทั้ง ผลนะคะนี่ ไก่อินทรี ยังอยู่นะคะ กินแหนแดงค่ะ โอ้
ไม่ใช่คว่ำน้ำหรือเปล่า
นี่ ไม่ขามนะไข่ทุกวันใช่ไหมคะ
เลิกไข่แล้วค่ะทีนี้
อ๋อเลิกไข่
ก็เลยเอาไปตีดูก็ไม่มีรังไข่แล้วเพราะว่าเขาจะ2
อ๋อ
ปีแล้ว
อ๋อก็ โละ
ใช่ค่ะจะลดแล้ว
เกือบโละละ
จะเลี้ยงแค่ห้าหกตัวพอไปพอกินค่ะ
ค่ะแค่พอกินนี่ ดูมะละกอค่ะนี่
เพราะว่าหัวอาหารต้นทุนสูง
ใช่ ก็เอานั่นแหละเอาไหนแดงให้เขากินอ่ะ โอ้นี่เก็บพริกเก็บมะละกอก็เหลือ แหล่แล้วนี่ นี่พริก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 
อันนี้อย่าไปเก็บของพ่อ
พริกสีม่วง
อันนี้เอาไว้พันลูก
พริกสีม่วงเนาะ
ไว้พัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาให้เห็นความอารมณ์สมบูรณ์นะคะ มาอัปเดตให้เห็นโคกหนองนาของน้องปิ่นค่ะ น้องปิ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทางมองตรงนี้ด้วย
สวัสดีค่ะโอ
น้องปิ่นสวัส้ดีค่ะอุ้ยอ่อนช้อยนะคะ คลิปนี้ก็ลาด้วยภาพน่ารักน่ารักของน้องปิ่นค่ะบ๊ายบายค่ะน้องปิ่น
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายค่ะ นี่เป็นเจ้าของสวนต้นแบบแบบอย่างนะคะ ในการทำโคกหนองนา อยู่ที่ตะเมียงเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะคะ ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดค่ะ ก็เป็นต้นแบบให้กับคนอื่นได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ
อันนี้ไก่มีแก่ให้มา
อ๋อ
ลืมถ่ายให้ดูค่ะ
อันนี้พริกสีม่วงอ่ะ
พริก
ที่เอาซื้อมาจาก
อะไรพริก
ตุ้ม
บุรีรัมย์เกิดอยู่สองต้นเนี่ย
ตุ้ม ค่ะ
เผ็ดเลยนะ
ยังไม่เคยกินเหมือนกันครับ
มีโบน
จะอยู่ในบ่อเก่า บ่อฝั่งทิศตะวันตก
เพราะว่าตอน น้ำไอ้มันแรงอ่ะจับ โบนี้หมดเลยค่ะจับเอาไปไว้ฝั่งนู้นเพราะว่ามันแห้งอะค่ะ
อืม
ไม่มีบาดาล
หมดแล้ว
ตอนนั้น